ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์คู่เงิน EURJPY นะครับพอดีเปิดกราฟมาแล้วเห็นอ่ากราฟกำลังทำราคาได้เข้าเงื่อนไขของเราเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบ นะครับผมก็เห็นว่ากราฟเนี่ยกำลังสวยงามพอดีเลยงั้นเราก็มาลองทำระบบ SKS ของเรากันนะครับก็ลองลาก Fibo แล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็ตีกรอบโซนสีทองนะครับเป็นโซน บี ซี แล้วนะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็จะเห็นจุด A จุด B กำลังรอจุด บี ซี นะครับนะผมก็ก่อนหน้านี้ได้ลากไว้เบื้องต้นแล้วนะครับก่อนอัดคลิปนะครับตีกรอบไว้แล้วก็คาดหวังว่าเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับกราฟจะเกิดการกลับตัวแล้วก็ไปที่ตำแหน่งเป้าหมายของเรานะครับก็คือตำแหน่ง C ที่ผม mark ไว้ก็คือตำแหน่งเป้าหมายนะครับเมื่อกี้ไม่ได้อัดนะครับช่วงที่เราเห็นทรงแล้วมันสวยนะครับรีบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ครับก็สวัสดีครับแต่วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคู่ EURJPY เป็นไงนะครับเมื่อวานผมก็ได้ mark จุดเข้าไว้นะครับได้ mark จุดเข้าไว้จริงๆผมเข้าออเดอร์ตัวเองเนี่ยตั้งแต่ตำแหน่ง B แล้วนะครับซึ่งถามว่าทำไมเข้าที่ตำแหน่ง B มันไม่เข้าเงื่อนไขมันไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่ time frame นี้นะครับแต่ผมดูอ่า time frame สี่ชั่วโมงไว้นะครับว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งกลับตัวนะของสี่ชั่วโมงซึ่งพอมาเปิดดูสิบห้านาทีก็ออกจากกรอบใหญ่ของผมนะครับผมก็เลยเข้าเลยอ่าใน time frame สิบห้านาทีนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกราฟที่เราวิเคราะห์ว่าเมื่อมาถึงจุด บี ซี ของ time frame สิบห้านาทีนะครับจะเกิดการกลับตัวแล้วก็เป้าจะอยู่ที่ตำแหน่ง C นะครับตอนนี้นะครับวันศุกร์แล้วนะครับกราฟเนี่ยก็ทำทรงที่จะไปวิ่งไปหาเป้านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดหมายนะครับแต่ก็ยังพูดอะไรไม่ได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงแต่กราฟเกิดการ บี โอ เอส แล้วนะครับที่จุด high ก่อนหน้านะก็เป็นสัญญาณบอกบอกว่ากำลังจะเป็นเทรนขาขึ้นในระยะสั้นนะก็สำหรับวันนี้ก็วันนี้ก็จะออกมาประมาณนี้ต้องมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงวันจันทร์อังคารจะถึงเป้าไหมนะโอเคครับ